วันนี้จะพามาต้มไก่สมุนไพรนะจ๊ะ ไก่บ้านนะจ๊ะ ไก่บ้านตัวใหญ่ๆ สูตรเด็ดคืออันนี้ค่ะ ผักอมฤตกินแล้วยิ้มทั้งวันอารมณ์ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันจ้า ใส่ส่วนผสมลงไปพริก ใบมะกรูด
มะกรูดมะนาวมะนาวส้มโอ
หอมแดง
วันนี้เราจะทำต้มไก่ใส่กัญชา
ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่ไก่ลงไป
อย่าย่อเดินเดี๋ยวเขารู้
นะครับ ใส่ไก่ลงไป
อย่าย่อเดินไง มึงพ่อมึงเหรอแสงสีชมพู
โอ้ โอ้เฮากะสิรอให้ไก่เปื่อยเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ต้มทิ้งไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาใส่ใบวิเศษของเราค่ะ ที่ทำให้ไก่อร่อยนะคะ
ไป
เราก็จะใส่น้ำ
ตรงไหนอะ
ใส่ผักนะคะ
เนี่ยโดดไปเลยโดดไปเลย
ใส่ผักวิเศษของเราค่ะ
เออโดดไปเลยบน
ดูน้ำนะครับ ดูน้ำนะครับ โอ้โห น่าสดมากเลยนะครับ
เออไปหมอบอ่ะเอ้ยไป
ไก่เราก็ได้ที่แล้วนะคะ
ทำไมไม่ดูในโทรศัพท์อ่ะ
เราจะใส่เครื่องหอมลงไป
ดูได้
ต้มไก่บ้านๆเนาะค่ะพี่น้อง
ก็ต้องปิดเสียงแล้วดี ทำไมไม่มีเสียงวะ
ใส่พริกลงไป
ไม่เกี่ยวล่ะ
พร้อมเสิร์ฟใส่จาน
อะไร
มาเด้อค่ะ
ไม่
มากินข้าวนำกันพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ต้มไก่บ้านอร่อยๆกับแจ่วเนาะค่ะ พี่น้อง แล้วพบกับแอดใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะ ว่าแอดสินำเมนูอีหยังมาฝากเนาะค่ะ แล้วก็สิพาไปเที่ยวหม่องใดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ